คอมเมนต์ลาวโต้คนไทยบอกว่าการมีนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมันก็ดีไม่ใช่เหรอ นั่นนะทำให้ไทยพัฒนาฉีกหนีเพื่อนบ้านได้เลยนะจากภาคของการท่องเที่ยว ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีคนโต้แย้งกันนะครับก็บอกว่านักท่องเที่ยวจีนนะครับส่วนหนึ่งก็สร้างรายได้ให้กับประเทศนั่นก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ประเด็นก็คือนักท่องเที่ยวจีนในยุคปัจจุบันเนี่ยบางทีก็มาพร้อมกับธุรกิจที่เป็นเจ้าของคนจีนด้วย ซึ่งแน่นอนคุณก็พูดถูกอยู่นะว่าการมีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาทำให้ภาคของการท่องเที่ยวนั้นเติบโตได้ แต่ถ้าว่าธุรกิจจีนนั่นคือสิ่งที่เราไม่ได้ต้องการ นี่คือคอมเมนต์ของคนไทยนะครับที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะฮะ ซึ่งคอมเมนต์ของคนที่เห็นอีกมุมนะครับเขาก็บอกนะครับว่านั่นเป็นส่วนที่ต้องแลกแล้วก็บริหารจัดการให้ดีอยู่แล้ว แต่ที่ผมกำลังหมายถึงคือการที่คนจีนเข้ามา มันก็ต้องมีผู้คนที่หลากหลายเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แต่ประเด็นก็คือไทยนะถือว่าดีกว่าเพื่อนบ้านอยู่นะ ไม่ใช่แค่มีคนเข้ามาลงทุนหรือเข้ามาทำประโยชน์ในประเทศอย่างเดียว แต่ก็ยังมีกลุ่มของคนจีนที่เป็นนักท่องเที่ยวแท้ๆด้วย ที่เข้าไปท่องเที่ยว ซึ่งก็ต้องยอมรับนะว่าเป็นสัดส่วนที่สำคัญมากๆของไทยในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจะเห็นได้เลยว่าในช่วงที่ชาวจีนไม่ค่อยมาไทยกันนั้น ไทยนั้นก็ดูเหมือนจะได้รับผลกระทบไม่น้อยเลย เพราะฉะนั้นจะบอกว่านักท่องเที่ยวจีนไม่ได้สำคัญเลย มันก็คงไม่ใช่ ทีนี้ผมอยากให้คุณลองคิดในมุมกลับกันนะว่า คือถ้าเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวจีนในช่วงที่เข้ามาไทยพีคๆเลยมีจำนวนเป็นหลักล้านอย่างเงี้ย แต่ถูกเปลี่ยนเป็นประเทศอื่นๆ ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวจีน คือมันอยู่ในจุดที่เรียกว่าแทบจะเปลี่ยนประเทศอีกประเทศหนึ่งได้เลยนะ โดยเฉพาะประเทศที่มีประชากรไม่ได้เยอะแยะมากมาย การที่มีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเป็นล้านเนี่ย นั่นก็เท่ากับว่านักท่องเที่ยวหลักล้านคนนั้นเข้ามาสร้างรายได้ให้กับคนท้องถิ่นซึ่งมีอยู่ไม่กี่ล้านได้สบายๆเลย และฐานะความเป็นอยู่เนี่ยก็ดีขึ้น เศรษฐกิจก็ดีขึ้นได้เลย ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีคอมเมนต์ของคนลาวนะครับเขาก็โต้แย้งกันเองนะครับว่าถ้าสมมุติว่านักท่องเที่ยวจากจีนเข้ามาลาวเป็นล้านคนอย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่แค่การมีนักท่องเที่ยวเยอะอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าสัดส่วนของประชากรนี่ก็ไม่ได้ห่างจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาสักเท่าไหร่เลย คือไม่กี่เท่าตัวเท่านั้น ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงน่ะมันไม่ใช่แค่ได้รายได้จากนักท่องเที่ยวจีน แต่มันไม่ต่างอะไรเลยจากการที่คนจีนเข้ามาเยอะจนเกินไปจนแทบจะเป็นสัดส่วนที่เยอะมากๆเมื่อเทียบกับประชากร โอเคชีวิตความเป็นอยู่เศรษฐกิจการจับจ่ายใช้สอยของนักท่องเที่ยวอาจจะดี แต่เรื่องนี้เนี่ยก็ต้องมองในโลกของความเป็นจริงด้วยนะว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก คือโครงสร้างพื้นฐานมันก็ไม่ได้เพียงพอต่อการรับนักท่องเที่ยวจีนเป็นล้านๆคนต่อปีได้อะไรขนาดนั้น มิหนำซ้ำเผลอๆนายทุนจีนหรือว่านักธุรกิจที่มีทุนมากๆก็อาจจะเข้ามาลงเผลอๆไปๆมากลายเป็นคนจีนทำธุรกิจกันเองกับนักท่องเที่ยวจีนกันเอง ซึ่งผมคิดว่านี่น่าจะเป็นปัญหาที่คนไทยกำลังหมายถึงซะมากกว่านะ ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะไม่ยินดีที่นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาท่องเที่ยวมากมาย แต่ปัญหาก็คือ มันเหมือนกับว่าคนจีนมารับเงินจากคนจีนด้วยกันเองซะมากกว่า ทั้งๆที่มันควรจะเป็นธุรกิจหรือว่าภาคการท่องเที่ยวของไทย ซึ่งอยู่ในประเทศไทย แต่กลับกลายเป็นว่าในทุนจีนก็เข้ามาลงทุน ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนๆก็เถอะ แล้วก็มารับเงินจากนักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาท่องเที่ยวเอง นั่นคือสิ่งที่คนไทยกำลังบ่นอยู่ในตอนนี้ต่างหากความคิดเห็นถัดมาครับก็บอกว่าปัญหานี้เนี่ยก็เกิดขึ้นกับลาวเกิดขึ้นในหลายๆประเทศด้วยเช่นกันกับการที่มีทุนจีนเข้ามาขยายเข้ามาทำประโยชน์ในประเทศต่างๆ แต่เจ้าของประเทศไม่ได้อะไรเลย ผมคิดว่านี่นะที่เมืองไทยยังดีนะที่มีคนพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ คือพอเป็นที่ลาวหรือกัมพูชาจำนวนสัดส่วนคนที่พูดถึงนะมันก็มีน้อยกว่ามากๆ มันก็เลยดูไม่ค่อยทรงพลังอะไรมากนัก ขณะที่คอมเมนต์ของคนที่มองมุมต่าง ซึ่งก็รู้สึกว่าจะต่างจากคนอื่นๆจนเกินไปเลยนะเนี่ยเขาก็ให้ความเห็นนะครับว่าคือการที่จีนเข้ามาเนี่ยก็เป็นส่วนที่ทำให้เมืองนั้นดูพัฒนาขึ้นได้ โอ้โหทำไมถึงว่าอย่างนั้น เขาก็ให้ความเห็นนะฮะว่าโอเคสิ่งที่มันอาจจะไม่ค่อยได้ประโยชน์ก็คือคนในท้องถิ่นก็อาจจะไม่สามารถแข่งขันกับธุรกิจของนายทุนใหญ่จากจีนได้ หรือว่าไม่ได้ประโยชน์จากภาคการท่องเที่ยวของตนเอง แต่จะเห็นได้อยู่อย่างหนึ่งว่าเวลาที่จีนเข้ามาทุนใหญ่ๆจากจีนเข้ามา จะมาพร้อมตึกกุราบ้านช่องถนนหนทางที่ดีที่ทันสมัย ในแบบที่คนท้องถิ่นไม่ได้ทำกัน อันนี้ก็น่าจะหมายถึงเมืองบางแห่งนะฮะที่มีจีนเข้ามาลงทุนอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็เหมือนกับว่าเขาจะพูดเปรียบเทียบกับไปทางฝั่งเมืองไทยด้วยนะว่า คือถ้ามีทุนจากจีนนะครับเข้าไปลงทุนในไทย ไม่ว่าจะเป็นในภาคส่วนธุรกิจต่างๆ โรงแรมที่พักอะไรถ้าลงทุนได้นะ ถ้าหาทางลงทุนได้ มันก็จะทำให้เมืองดูเจริญขึ้นได้ด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็น่าจะพยายามเปรียบเทียบกับเมืองบางแห่งนะที่มีทุนจีนเข้าไปลงทุน ซึ่งเรื่องนี้ครับทางฝั่งของคนไทยเราเองนะครับก็บอกว่าคือถ้าเป็นประเทศอื่นๆนะเข้าใจได้นะ เข้าใจได้ว่าถ้ามีทุนจีนเข้าไปลงทุนเนี่ย มันก็จะมีความทันสมัย มีความเจริญความศรีวิไลเข้ามามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆอะไรอย่างที่คุณพูดมาอ่ะในส่วนนี้ผมค่อนข้างเห็นด้วย ทีนี้สำหรับเมืองไทยน่ะเราไม่ต้องการอย่างนั้นเลย เพราะว่าในเมืองไทยเราก็มีทุนไทย คือมีนักธุรกิจในไทย มีนักลงทุนในไทยที่เรียกได้ว่ามันก็เพียงพอต่อการที่จะทำให้เมืองเมืองหนึ่งหรือสถานที่บางแห่งดูมีการพัฒนาเติบโตขึ้นมาได้ คือโดยไม่จำเป็นต้องไปพึ่งทุนจีนเลย เพราะฉะนั้นคนในท้องถิ่นสามารถทำได้อยู่แล้วนั่นคือเมืองไทย แต่ถ้าเป็นประเทศเพื่อนบ้านผมพอจะเข้าใจได้นะว่าเมืองบางแห่งนั้นจะให้เติบโตแบบก้าวกระโดดก็ทำไม่ได้ แต่ถ้ามีทุนจีนเข้ามา มันก็ทำให้เมืองนั้นเปลี่ยนแปลงได้ แต่ก็อย่าลืมนะว่าคนที่ได้ประโยชน์ก็คือจีนนั่นแหละ ขณะที่คอมเมนต์ของเพื่อนบ้านคนถัดมานะครับก็บอกว่าคือของไทยนะมันไม่ค่อยน่าห่วงหรอก แต่สำหรับลาวหรือกัมพูชาเนี่ยที่มีประชากรน้อยอยู่แล้ว ถ้ามีคนจีนเข้ามาเยอะๆเข้า หรือว่ามีการลงทุนจากจีนที่ทั้งสิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆใหญ่โตมากๆเข้าเนี่ย มันก็เป็นสัดส่วนที่เยอะกว่า เมื่อเทียบกับไทยเนี่ยไทยเป็นประเทศที่ใหญ่โตมากๆกว่าเลย นั่นคือในมุมมองของผมนะไทยนะเป็นประเทศที่ใหญ่โต คือต่อให้มีการลงทุนจากจีนเข้ามาแค่ไหนเนี่ยมันก็ดูเป็นส่วนเล็กๆ เล็กมากๆเลย แต่ถ้าพอเป็นลาวนะ ถ้าจีนเข้ามาเยอะๆเข้าเนี่ย มันก็เป็นสัดส่วนที่ใหญ่มากๆเลย แต่เรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นว่าบางคนก็ไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มากนัก บางคนดันไปรู้สึกยินดีที่จีนเข้ามาลงทุนมาพัฒนาซะด้วยซ้ำแต่หารู้ว่าไม่นั่นคือสิ่งที่ทำให้คนในท้องถิ่นนะแทบจะ ไม่ได้ลืมตาอ้าปากได้เลยขณะที่คนไทยเราเองนะครับก็บอกว่าคือต่อให้คุณบอกว่าเป็นสัดส่วนเล็กๆแต่มันก็ได้รับผลกระทบมากอยู่นะอย่างเช่นในบางพื้นที่ในบางโซนของตัวเมืองก็แทบจะเต็มไปด้วยคนจีนร้านจีนธุรกิจจีนเต็มไปหมดเลยอะไรแบบนั้นซึ่งความรู้สึกมันก็ไม่ต่างอะไรจากการยกเมืองบางส่วนให้กับคนจีนเข้าไปใช้ชีวิตไปอยู่อาศัยไปทำมาหากินได้เลยแต่เรื่องที่ว่ามีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาน่ะผมคิดว่านั่นน่ะเป็นเรื่องที่คนไทยเองก็ยินดีต้อนรับอยู่แล้วนะนะอย่างเช่นในยุคก่อนหน้าที่ในจีนน่ะเป็นกระแสพูดถึงไทยมากๆแล้วคนจีนก็แห่มาเที่ยวไทยกันเยอะแยะมากมายในช่วงเริ่มต้นนั้นก็มีแต่นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาท่องเที่ยวนั่นเป็นสัดส่วนที่ใหญ่มากๆเลยก็มีแต่นักท่องเที่ยวแต่พอเวลาผ่านไปสักพักก็เริ่มละเริ่มมีคนจีนที่พวกเขาหาวิธีที่จะทำเงินได้กับนักท่องเที่ยวที่จากจีนเองไปที่เมืองไทยจนมีช่วงหนึ่งที่มีการพูดถึงทัวร์ศูนย์เหรียญผมหวังว่าสิ่งนี้น่าจะได้ยินไปในแถบเพื่อนบ้านบ้างนะคือทัวร์ศูนย์เหรียญในคนท้องถิ่นนี้แทบจะไม่ได้กำไรหรือได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งนี้เลยและบางทีธุรกิจจากจีนนั้นก็แทบจะจัดการแล้วก็ทำเงินทุกอย่างกับนักท่องเที่ยวจากจีนด้วยกันเองไปหมดแล้วประเด็นคือสิ่งนี้แหละที่ผู้คนกำลังพูดถึงกันอยู่ไม่ใช่ว่าจะไม่รับนักท่องเที่ยวจีนเลยอะไรขนาดนั้นอย่างในไทยเองก็พยายามหาทางแก้ไขปัญหานี้อยู่แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่สังคมก็เอาจริงเอาจังกันมากๆโดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยในไทยถึงกับมีการติดป้ายเป็นภาษาจีนกันเลยนี่ถ้ามีป้ายเป็นภาษาจีนอยู่ทั่วประเทศเลยเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็คงจะบรรยากาศไม่ได้แตกต่างจากอยู่ที่ไหนสักแห่งในจีนอะไรอย่างนั้นแล้วซึ่งก็มีคอมเมนต์ถัดมานะครับก็เข้ามาให้ความเห็นนะครับว่าแต่พอเป็นป้ายภาษาอังกฤษคนไทยกลับไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องมองว่ามันมีเยอะจนเกินไปผมสังเกตในตัวเมืองท่องเที่ยวของพวกคุณนะตามแหล่งท่องเที่ยวของไทยป้ายนี้แทบจะเป็นภาษาอังกฤษกันหมดเลยแต่ถึงกระนั้นคนไทยก็ไม่เห็นจะซีเรียสเลยนะว่าการที่มีป้ายภาษาอังกฤษมากมายอยู่เต็มไปหมดนั้นจะทำให้รู้สึกเหมือนกับโดนชาวต่างชาติเข้ามาครองเมืองไปแล้วอะไรแบบนั้นโดยก็มีคอมเมนต์ถัดมานะครับเข้ามาโต้แย้งอีกนะครับก็บอกว่าเหมือนกับว่าเรื่องนี้กำลังจะถกเถียงกันไปเรื่อยอยู่นะทีนี้คุณต้องมองดูในโลกของความเป็นจริงว่าถ้าสมมติว่าป้ายภาษาอังกฤษเต็มบ้านเต็มเมืองแต่นักธุรกิจจากทางฝั่งยุโรปจะมีสักกี่คนกันเชียวที่มาทำธุรกิจในไทยจนแบบว่าครองเมืองไปเลยอะไรแบบนั้นแต่จีนนะไม่ใช่ธรรมดาเลยนะคือพอเห็นนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาคนที่ทำธุรกิจจากจีนเองก็หาทางที่จะทำเงินในไทยให้ได้ด้วยเช่นกันและยิ่งโดยเฉพาะคนจีนที่มีทุนเยอะๆนั่นน่ะยิ่งทำให้คนในท้องถิ่นเสียเปรียบเลยจะไปแข่งขันยังไงได้กันล่ะคือพูดแบบนี้อาจจะไม่เห็นภาพสมมติว่าเป็นร้านอาหารที่มีคนจีนถือสัดส่วนในการเป็นเจ้าของด้วยอะไรแบบนั้นบางทีพวกเขาทำยังไงไม่รู้สามารถขายในราคาที่ถูกกว่าได้แค่นั้นน่ะธุรกิจในท้องถิ่นก็แทบจะแข่งขันไม่ได้แล้วขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับที่มองต่างกันนะครับเขาก็ยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งมานะครับซึ่งอยู่ในชีวิตจริงของเขาเลยเขาให้ความเห็นนะครับว่าการที่มีชาวจีนเข้ามามันก็มีในมุมที่ได้ประโยชน์แต่อีกในมุมที่ไม่ได้ประโยชน์นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นจะได้ประโยชน์หรือไม่โอ้โหพูดมาก็งงนะเนี่ยเขาก็ให้ความเห็นนะครับว่า คือในเมืองของเขาเนี่ยในบริเวณบ้านของเขาก็มีชาวจีนนะครับมาเช่าที่พักอาศัยเพื่อจะไปท่องเที่ยวโน่นนี่นั่นบ้าง ทีนี้พอชาวจีนเข้ามาก็เลยทำให้เกิดประโยชน์ด้วยการที่มีการจับจ่ายใช้สอยในจำนวนเงินที่สูงขึ้นกว่าคนท้องถิ่นปกติ เขาเองที่ขายของนะครับที่ทำมาหากินอยู่แถวๆนั้นน่ะก็สามารถขายกับลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวจีนได้มากขึ้นก็คือได้เงินได้มากขึ้น มันก็เลยทำให้ในมุมมองของคนนี้นะครับก็บอกว่าการมีนักท่องเที่ยวเข้ามา โดยเฉพาะคนจีนเนี่ยก็สร้างรายได้เพิ่มขึ้นให้กับเขาไม่น้อยนะครับเมื่อในพื้นที่ที่อยู่อาศัยก็มีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาอยู่มาเช่าที่พักมาเช่าบ้านเช่าที่อยู่อาศัยอะไรแบบนั้นนะฮะซึ่งเขาก็ให้ความเห็นนะครับแต่ถ้าเป็นในมุมมองของคนที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะก็จะมองว่าโอ้โหพื้นที่ในแถบนั้นมีชาวจีนเข้ามาเช่าบ้านกันอยู่เยอะเลยก็แทบจะไม่แตกต่างอะไรกับการยกพื้นที่ให้ชาวจีนเข้ามาอยู่อาศัยกันแล้วแต่นั่นก็เป็นในมุมมองของคนที่ไม่ได้ประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่สำหรับผมที่อยู่ใกล้กับนักท่องเที่ยวจีนบอกได้เลยว่าผมน่ะทำเงินได้มากขึ้นทีนี้ก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับอย่างฮาเลยเขาก็บอกนะครับว่าแต่คุณจะเป็นกังวลมากขึ้นเมื่อมีคนมาเปิดร้านขายของแข่งกับคุณแต่ถ้าว่าเจ้าของจริงๆนั้นไม่ใช่คนจีนถึงวันนั้นผมคิดว่าคุณจะเครียดเลยแหละคอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่าไอ้สิ่งที่คุณเล่ามาเนี่ยก็คล้ายๆกับช่วงที่ชาวจีนเริ่มจะนิยมแห่มาเที่ยวไทยกันในช่วงแรกๆเลยในช่วงนั้นธุรกิจจีนหรือว่าเจ้าของคนจีนเนี่ยก็ยังไม่ได้ตามมาทันนั่นแหละในช่วงนั้นน่ะก็เป็นช่วงเวลาทองเลยทีเดียวเป็นช่วงเวลาที่งดงามเลยที่นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาธุรกิจก็เป็นของคนไทยคนท้องถิ่นคน local คนไทยก็ทำเงินได้อย่างมหาศาลแต่พอเวลาผ่านไปก็อย่างที่หลายๆคนเล่าไปนั่นแหละคือมันเริ่มจะมีสัดส่วนของคนจีนเข้ามาเปิดกิจการทำธุรกิจกันมากขึ้นไงโอเคตอนนี้คุณอาจจะยังไม่เจอปัญหาแต่ไม่แน่นะว่าในอนาคตถ้าในพื้นที่ของคุณมีชาวจีนเข้ามาเช่าบ้านเช่าที่อยู่อาศัยกันมากขึ้นพอเกิดเป็นชุมชนใหญ่ๆเข้าคุณก็อาจจะพบว่าพวกเขาอาจจะทำอาหารขายกันเองก็ได้หรือไม่ก็หาสินค้าอะไรหลายๆอย่างมาขายกันเองสุดท้ายกลายเป็นว่าคุณขายของไม่ได้วันนั้นคุณจะเริ่มเครียดเลยทีเดียวซึ่งคอมเมนต์ของคนลาวนะครับก็เข้ามาแสดงความเห็นนะครับว่าคือในไทยเนี่ยยังพอที่จะเรียกว่ามีการแข่งขันจากธุรกิจจากจีนหรือว่ามีนายทุนจีนเข้ามาลงทุนแข่งขันอะไรแบบนั้นอยู่นะแต่ว่าในลาวเนี่ยบางธุรกิจหรือว่าบางแขนงการลงทุนของนายทุนจากจีน มันไม่ใช่ธุรกิจที่ต้องแข่งขันเลยพูดง่ายๆก็คือมันไม่ได้แข่งขันซะด้วยซ้ำแต่มันถึงขั้นธุรกิจจากจีนบางอย่างนั้นเป็นเจ้าตลาดไปเลยทีเดียวเพราะไม่มีใครแข่งขันด้วยโดยคอมเมนต์ของคนไทยนะครับก็บอกว่าแต่ในไทยน่ะมันแข่งขันกันหลายธุรกิจก็จริงนะแต่ธุรกิจใหญ่ๆที่จากจีนเข้ามาเนี่ยเป็นธุรกิจใหญ่ๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นขนส่งเองซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าเป็นของไทยแท้ๆในสักกี่เปอร์เซ็นต์กันเชียวเห็นได้เลยว่าขนส่งที่คนไทยใช้กันอยู่ทุกวันนี้ผมแทบจะไม่มั่นใจสักเท่าไหร่ว่าคนไทยนี่ถือสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ในความเป็นเจ้าของและที่น่าห่วงอีกอย่างก็คือสินค้าจีนต่างหากที่กำลังเข้ามาครองตลาดอีคอมเมิร์ซมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆโอเคก็อาจจะพูดถูกนะว่ามันอาจจะเป็นสัดส่วนที่น้อยถ้าเป็นในเมืองไทยที่มีประชากรเยอะอยู่แล้วมีนักลงทุนมีทุนไทยที่เยอะอยู่แล้วแต่สัดส่วนที่น้อยนั่นก็คือสิ่งที่คนไทยก็ไม่อยากจะเสียไป คือไม่มีประเทศไหนหรอกที่ไม่หวังให้คนในประเทศมีฐานะทางการเงินที่ดีขึ้นเศรษฐกิจเติบโตขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องให้คนภายในประเทศก่อน ยิ่งโดยเฉพาะเกี่ยวกับภาคของการท่องเที่ยวนะบอกได้เลยว่ากว่าที่ไทยจะเป็นที่นิยมอย่างทุกวันนี้ กว่าที่จะมีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เติบโตมีชื่อเสียงทุกวันนี้ มันผ่านความเหน็ดเหนื่อยมามากแค่ไหนกี่ยุคกี่สมัย กว่าที่ไทยจะมีชื่อเสียงได้ คือเรื่องนี้ในบริบทของคนไทยพอเห็นในทุนจากจีนธุรกิจจากจีนเข้ามาลงทุนในภาคการท่องเที่ยวของไทย มีป้ายเป็นภาษาจีน หรือบางทีมีอะไรต่างๆ บริการอะไรต่างๆ ที่สร้างมาเพื่อตอบสนองกับชาวจีนโดยเฉพาะแบบเนี้ย คือยังไงในความรู้สึกของคนท้องถิ่นเนี่ยก็รู้สึกไม่โอเคอยู่แล้ว เพราะกว่าจะสร้างขึ้นมาได้กว่าจะเป็นที่นิยมมาได้มันไม่ได้ง่าย ๆเลย ยิ่งพอจีนเข้ามาในช่วงการท่องเที่ยวไทยรุ่งเรืองแล้วเนี่ยยิ่งโอ้โหมันยิ่งเครียดไปกันใหญ่ ซึ่งคอมเมนต์ถัดมานะครับก็พูดได้อย่างน่าสนใจนะว่า อย่างไรก็ตามนักท่องเที่ยวจีนนี่ก็ดูเป็นส่วนที่สำคัญอยู่ดี แต่เพียงแต่ว่าอย่างในมุมมองของคนไทยก็จะต้องการชาวจีนที่เข้ามาเหมือนในช่วงแรก ๆ ที่ยังไม่ต้องมาทำธุรกงธุรกิจอะไรมากนัก ไม่ต้องมาหาประโยชน์อะไรมากนัก คือเข้ามาท่องเที่ยวแล้วแค่นั้นพอเข้ามาอยู่อาศัยอ่ะก็ได้เช่นกัน แต่ถ้าจะเข้ามาทำประโยชน์หรือว่าดึงเม็ดเงินจากนักท่องเที่ยวจีนด้วยกันเองเมื่อมาที่เมืองไทยแล้วเนี่ยอันนี้ก็เกินไป แล้วท่านผู้ชมแล้วครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้โอ้โหรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ก็ถกเถียงกันไปไม่จบไม่สิ้นจริงๆนะฮะผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นในมุมมองที่เขาก็มองต่างกันนะบางคนอย่างที่คอมเมนต์หนึ่งที่ได้บอกเอาไว้นะครับว่าคือแถวบ้านเขาถ้ามีคนจีนเข้ามาเนี่ยคือเขาก็ได้ตังค์มากขึ้นทำมาหากินได้มากขึ้น คือขายของก็ขายดีขึ้น มีคนมีตังค์ซื้อมากขึ้นอะไรแบบนั้นนะฮะคือเป็นตัวอย่างที่ยกตัวอย่างได้ดีเลย มันก็คล้ายๆกับสเกลในระดับประเทศนะครับก็จำนวนที่เยอะขึ้นในช่วงแรกๆก็ขายของกันดีขึ้นแล้วนักท่องเที่ยวจีนเข้ามามาอยู่อาศัยโหแถวบ้านมีชาวจีนมาซื้อของด้วยอะไรแบบนี้คือจะขายชาร์จราคาเพิ่มนี่ก็ยังได้เลย ก็มีคนซื้ออีกต่างหาก แต่พอเวลาผ่านไปนะฮะเวลาผ่านไปก็พบว่าอ้าวคนจีนเขาเริ่มขายกันเองซะแล้ว ก็คือขายของกันเองซะแล้วไปไปมาเป็นอย่างนั้นไปซื้ออย่างนั้น ยังไม่พอขายถูกได้มากกว่าคนท้องถิ่นด้วย อันนี้คือการจำลองนะครับในมุมของภาพของบุคคลนะฮะในระดับครัวเรือนเล็กๆนะฮะที่เห็นสภาพแวดล้อมที่มันค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป แน่นอนพอนักธุรกิจจีนนายทุนจีนเริ่มที่จะขายให้กับนักท่องเที่ยวด้วยกันเองแล้วเริ่มที่จะหาบริการอะไรสักอย่างมาดึงดูดมาทำกำไรกับนักท่องเที่ยวจีนในไทยด้วยกันเอง มันก็เลยทำให้คนท้องถิ่นไม่ได้ประโยชน์นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับมีหลากหลายหัวข้อที่นั่งเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะครับเลือกหัวข้อที่สนใจและรับชมต่อได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ